เด็กผู้ชายคนนี้ตั้งใจเขียนจดหมายไปหาซานต้าแต่ว่าจ่าหน้าซองสะกดผิดไปเขียนว่าซาตาน ตอนนั้นค่ะแทนที่จดหมายของเด็กคนนี้จะถูกส่งไปหาซานต้ามันกลับถูกส่งลงนรก แล้วก็ไปถึงมือของซาตานจริงๆเว้ยแล้วที่พีคคืออะไรรู้ไหมซาตานดันบ้าจี้ไม่มีใครเขียนจดหมายให้ฉันมานานมากแล้ว รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นฮีโร่รีบบุกมาที่โลกมนุษย์มาหาเด็กคนนี้ แล้วซาตานเว้ยออกมาจากตู้เสื้อผ้าคือเซอร์ไพรส์เด็กเต็มที่กะว่านี่ไงซาตานของเธอมาแล้ว ตอนนั้นเด็กคือช็อกไปเลยบอกว่าถ้าเกิดคุณคือซานต้าจริงๆทำไมคุณถึงไม่มีกวางเรนเดียร์ไม่มีชุดสีแดงไม่มีเคราสีขาวอะไรอย่างเงี้ยซาตานมันก็เลยแปลงโฉมตัวเองปลอมเป็นซานต้าไปซะเลยแต่ซานต้าอะไรก็ไม่รู้นะโผล่ออกมาจากตู้เสื้อผ้า แล้วด้วยความที่น้องเด็กน้องก็เชื่อทุกอย่างที่ซาตานบอกว่าเออซาตานมันโกหกว่าเป็นซานต้านะแล้วก็มีการหลอกล่อเด็กค่ะว่าขอพรได้สามข้อ อยากจะขออะไรก็ได้ทุกอย่างจะสมปรารถนาไปหมดโดยที่เด็กไม่รู้เลยว่า จริง ๆ แล้วการขอพรกับซาตานสามข้อนั่นคือการจะต้องขายวิญญาณหรือว่าแลกวิญญาณ น้องเลยจัดการขอพรข้อแรกโดยการให้เพื่อนที่โรงเรียนเนี่ยมาตกหลุมรัก ซึ่งปรากฏว่าพอน้องตื่นเช้าไปโรงเรียนเด็กคนนั้นก็มาตกหลุมรักน้องจริงๆ เด็กผู้ชายคนนี้ก็คือดีใจใหญ่เลยเว้ยก็เอาเรื่องซานต้าเนี่ยไปเล่าให้เพื่อนตัวเองฟัง เพื่อนก็บอกว่าซานต้ามันไม่ได้มีจริงสักหน่อย มันก็บอกว่าไม่ ฉันเขียนจดหมายไปหาซานต้าแล้วซานต้ามาหาฉันจริง ๆ ประทานพรให้ฉันสมปรารถนา เพื่อนก็เลยบอกว่าไหนเอาจดหมายมาดูซิพอเพื่อนเห็นจดหมายเท่านั้นแหละถึงกับช็อกเพราะว่าจ่าหน้าซองไม่ได้จ่าถึงซานต้าแต่อย่างใดแต่มันเขียนว่าซาตาน ทีนี้เรื่องพีคคือมีวันหนึ่งค่ะ น้องเนี่ยก็ไปปาร์ตี้กับสาวเนาะแล้วเพื่อนสนิทน้องก็คือน้อยใจมาก บอกว่าเออเนี่ยฉันฟันเหยินขนาดเนี้ยฉันจะมีสาวมาติดได้ยังไง ไม่เหมือนแกที่แบบว่าเออได้ตั๋ว วี ไอ พี ไปฟินอยู่กับสาวสองคน ตอนนั้นค่ะน้องก็เลยขอพรให้เพื่อนตัวเองหายฟันเหยินแล้วเป็นที่รักของผู้หญิง ปรากฏว่าตื่นเช้าขึ้นมาเพื่อนของเขาก็หายฟันเหยินไปเลย น้องขอพรชนิดที่แบบว่าไม่กลัวเลย ถึงแม้จะรู้ก็ตามนะว่าถ้าเกิดขอพรครบสามข้อเมื่อไหร่เนี่ยตัวเองต้องสละวิญญาณให้ซาตาน ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ Dear Santa เรื่องนี้เนี่ยหาเช่าหรือหาซื้อได้ใน Google Play เลยนะทุกคนไหนใครดูเรื่องนี้กันแล้วบ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์รีวิวให้อ่านหน่อยนะ